สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังดูคลิปของช่องหวยเด็ดไร้สาระนะ วันนี้ปังก็มีฝันมาเล่าให้ฟังวันนี้วันที่ 30 เมษายนมันตีสองกว่าๆมั้ง เอ้ย น่าจะตีสามกว่าๆก็เป็นวันที่ 30 แล้วเนาะ ก็ก่อนจะไปฟังฝันนะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ปังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝัน ก็อย่าห่วงกันเลยเนาะ ฝันมันตั้ง 20-30 เรื่อง เราก็ไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกเลขไหน จริงๆไม่ต้องไปห่วง เพราะบางทีอ่ะ บางคนบอกว่าเดี๋ยวเลขเคลื่อนอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เคลื่อนหรอก ถ้าคนฝันแม่นน่ะ เล่าให้ใครฟังอ่ะ แล้วแต่ดวงคนฟังว่าเขาจะซื้อตามหรือไม่ซื้อแค่นั้นเองนะคะ ปังจำไม่ได้ว่าหวยออกวันที่1หรือวันที่2 ปังก็ยังหลงว่าวันที่2เนี่ย ปังซื้อลอตเตอรี่มาปังยังไม่ได้ดูเลยว่าหวยออกวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวปังค่อยไปดูนะ เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ ฝันแรกผู้ชายฝัน เขาบอกว่าฝันเห็นรถปิกอัพคันเก่าที่ขายไปไฟไหม้ด้านหน้าคอนโซล ทะเบียนรถ 7318 ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นรถถอยลงดอยเบรกไม่อยู่ ทะเบียน 3389 ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ 28 ฝันว่าขับรถชนผู้หญิงตาย ทะเบียน 8720 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 29 ฝันว่าต้มปลานิลให้น้องสาวกับหลานๆกิน เขาบอกว่ามองเห็นเลขเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วในถ้วยแกงเลข 16 กับ 18 ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ 29 ฝันว่าหวยออก 14 เขาบอกว่าตัวสีแดงๆใหญ่ๆ คนนี้เล่นทุกหวยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 29 ฝันว่าขับรถตกลงไปในถ้ำ ทะเบียนรถ 177 แล้วไปเจอรูปปั้นตาไข่ ก็เลยจุดธูปขอพรตาไข่ หลังจากนั้นเนี่ยขับรถกลับจะไปซื้อลอตเตอรี่ รถดันมาเสียขับไม่ไป เลยกลับบ้านไปเอารถอีกคันมา รถอีกคันทะเบียน 1923 ไปหาลอตเตอรี่เลข 10 กับ 12 แต่ไม่มี มีแต่ 45 แล้วก็ 999 เป็นหวยชุดหลายใบก็เลยไม่ได้ซื้อ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่29ฝันว่ามีคนมากระซิบข้างหูดังมาก 389 90และในมือเนี่ยถือลูกบอลโอ้บางเขียนผิด ถือลูกบอลหมายเลข18กับ19คือต้องแหกกระอางแข่งกับลูกชายอ่ะ <laughs> ลูกชาย ดูอะไรนะชอบฟังแบบคลิปหลอนนะ เปิดดังลั่นบ้าน อันนี้แคปไปเลยนะคะ ขนาดปิดห้องอัดแล้วเนี่ย เสียงดังมาก ต่อมา ลูกชายฝันวันที่26ลูกชาย4ขวบฝันว่าเลขออก17ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่าคนที่เสียเนี่ยคนที่ตายไปแล้วค่ะลุกขึ้นมากอดเรามีน้ำหนองมีกลิ่นเหม็นเขาบอกว่าน้ำเหลืองเนี่ยมาติดตัวเราด้วย คนฝันเกิดวันที่13เมษายน ปี2525อายุ39ปีเต็มนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่29ฝันว่ามีคนบอกว่าเลขออกข้างบน17ข้างล่าง12แต่ในฝันเนี่ยเป็นปีพ.ศ. 2553ก็จะไปตรงกับ จำนวนผู้สูญหายในเรือดำน้ำนะ53คน ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่28ฝันว่าแฟนตายแล้วก็ทิ้งมรดกไว้ให้615ล้าน อายุไม่รู้นะคะไม่ต้องถาม <laughs> ต่อมาผู้ชายฝันวันที่28ฝันว่าไฟไหม้บ้านคนอื่นเขาบอกหลังใหญ่แล้วก็สวยงามมาก วิ่งไปดูหน้าบ้านเจอบ้านเลขที่0733ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่28ฝันว่าไปไหว้พระที่วัด หลวงพ่อประกาศออกไมค์ว่าขอให้ทำบุญคนละ15บาท เราก็ร่วมด้วย15บาทแล้วก็ทำบุญพระป่าไปอีก100บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่29ฝันว่าไปยืนรอซื้อยา เพื่อนเนี่ยเดินสวนออกมาแล้วเดินไปขึ้นรถฝั่งตรงข้าม จอดข้างรถเราแล้วรถเราเนี่ยไหลถอยหลังไปชนประตูรถ รถเราทะเบียน1102รถเพื่อนทะเบียน8102แคปไว้นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่26ฝันว่าผู้หญิงให้ไปรับโทรศัพท์ เราถามว่าเบอร์อะไรเขายื่นกระดาษมาให้ดูว่า เป็นเบอร์ที่โทรมาถามว่า ใช่เบอร์โทรศัพท์958ไหม เขาก็บอกว่าใช่แล้วก็เขาบอกว่าเป็นเบอร์ที่เขาใช้ในชีวิตจริง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่28ฝันว่าพระเขียนเลขใส่กระดาษแล้วก็ยกให้ดู เลข804กับ084ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่28ฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขออก58ต่อมาผู้หญิงฝันเขาฝันว่า เด็กผู้ชายตัวดำๆวิ่งมาชนแล้วก็บอกเลข75ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่าขับรถตัวเอง ดันถอยหลังเองเบรกไม่อยู่ทะเบียน2850ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่29ฝันว่าไฟไหม้รถเก๋ง มีเด็ก3คนน่ะจุดไฟเผาตำรวจจับได้2คน ทะเบียนรถ348ต่อมาผู้ชายฝันวันที่29ฝันเห็นเต่า2ตัวเล็กกับใหญ่ จับตัวใหญ่มาดูเห็นเลข68ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่29ฝันเห็นเลขสีแดงอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ใกล้ทางเข้าวัด เขาบอกว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีหลายต้น แต่ต้นที่มีเลขเนี่ยจะมีแสงประกายเหลือบทองตัดกับตัวเลขสีแดงเลขที่เขาเห็นนะคะ37กับ47โอ้ย แคปไว้นะจ๊ะ แคปแล้วเนอะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันว่าไปงานแต่ง เดินไปที่ห้องหนึ่งมีของที่ชั้น พวกหนังสือใบลาน มีเทียนมีสายสิญจน์พันอยู่มีของทำพิธีแล้วค้นเจอปากกาดำเหล็กโบราณมีเลขที่ปากกา1819อีกฝั่งมีเลข02ต่อมานี้ฝันวันที่26ฝันเห็นรถคันเก่าตกลงไปในแม่น้ำสักพักน้ำลด เห็นรถเราปัก ดินอยู่แล้วเรามาทำอาหารกินกลับมาพี่เขยล้างรถเราอยู่บอกว่าเอาขึ้นมาได้แล้วทะเบียน 9766 ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ 28 ฝันว่าแมวคาบกระดาษมาให้ ข้างในกระดาษเขียน 66 ถ้ากลับหัวก็ 69 หรือไม่ก็ 99 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 28 ฝันว่าไปวัดไปนั่งรอแม่ แล้วนั่งคุยกับพระ แล้วแกเนี่ยเขียนเลขใส่มือให้ 288 เราบอก 28 เหรอคะ พระบอกแล้ว 8 อีกตัวไม่เอาเหรอ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 28 ฝันว่าไปขอหวยที่ต้นตะเคียน เห็นเลข 33 กับ 50 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 27 ฝันว่าเจ้านายเก่า หยิบลอตเตอรี่ให้ 4 ใบเลข 000055 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 27 ฝันว่าไปไหว้พระ ทางขึ้นเขาชันมาก เราเหนื่อยก็เลยหยุด มองไปข้างหลังมันสูงมากก็เลยกลับลงมา เป็นทางขรุขระ เดินมาถึงพื้นมีคนขายเห็ดจานละ 20 เราขอซื้อคนขายไม่พูดด้วย วันนี้มี 4 แผ่นนะคะ วันนี้ที่ 30 ก็ปังไม่แน่ใจว่าหวยออกวันที่ 1 ที่ 2 อย่างที่บอกนะ ก็ถ้าไม่มีเวลาก็คงจะไม่ได้ลงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ก็เลือกเอาฝันที่ตัวเองชอบนะคะ มันก็มีฝันดีหลายฝันน่ะ คนนั้นก็ฝันดี คนนี้ก็ฝันดี แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าปังมีเวลามันก็จะไปอ่านคอมเมนต์ บางทีไม่ค่อยมีเวลาก็อาจจะไปกดไลค์ให้อะไรให้ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เพราะว่าดึกมากแล้ว สวัสดีค่ะ